ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ของหนุ่มรปภ.คนหนึ่งนะครับเขาก็ไม่พอใจที่หัวหน้างานเนี่ยไปย้ายจุดเขา
อืม
ต้องประจำจุดนั้นจุดนี้
ค่ะ
ก็เลยไปเคลียร์เคลียร์ไปเคลียร์มาเตะต่อยกระทืบเขา
อา อืม
จนหัวหน้ารปภ.ตายฮะ
ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลพบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้รับแจ้งเหตุนะครับ ว่ามีผู้ที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักในพื้นที่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับในท้องที่ของสภ.บ้านหมี่นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนค่ำๆนะเมื่อคืนก่อนนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบนะครับพบว่าผู้ตายคือนายบรรจงผู้เจ็บนะฮะที่ยืนรอให้การอยู่เนี่ยชื่อนายบรรจงจูขมอายุห้าสิบแปดปีเป็นรปภ.อันนี้เขาก็พยายามเข้าไปห้ามแต่ถูกทำร้ายด้วยเขาก็ยืนรอให้การอยู่นะครับสภาพใบหน้าก็บวมปูดนะครับ โดยบอกว่าบาดเจ็บจากการถูกนายมงคลกลิ่นจำปาอายุสี่สิบแปดปีเป็นเพื่อนรุ่นน้องที่เป็นรปภ.ด้วยกันทำร้ายจนบาดเจ็บ แล้วนายมงคลเนี่ยก็ยังทำร้ายนายสุนทรบัววงขอมที่เป็นหัวหน้ารปภ.จนเสียชีวิตนอนตายอยู่ที่บ้านเนี่ยฮะ
อืม
จากการตรวจสอบนะครับ ศพของนายสุนทร บัววงขอมวัยห้าสิบหกปีเนี่ย ก็อยู่ที่ตรงจุดที่เป็นป้อมยามที่เป็นที่หลับนอนของรปภ.สภาพศพมีบาดแผลที่ศีรษะแถวทัดดอกไม้ มีซี่โครงขวาหัก ก็นำตัวส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลบ้านหมี่นะครับแล้วก็ลงพื้นที่ติดตามจับกุมตัวนายมงคลนะฮะซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุนะครับเพราะว่าหลังก่อเหตุก็หลบหนีไปนะครับตำรวจก็ขอศาลอนุมัติออกหมายจับทันทีเลยนะครับ หลังจากนั้นตำรวจก็พยายามกดดันนะครับกระทั่งนายมงคลรปภ.คนก่อเหตุได้ติดต่อขอมอบตัวนะครับพร้อมกับรับสารภาพว่า ก่อเหตุลงไปเพราะไม่พอใจที่ถูกสั่งให้ย้ายไปประจำจุดอีกจุดหนึ่ง ซึ่งมันไกลจากจุดที่พัก
ค่ะ
เขาอ้างว่าเขาเคยได้ยินหัวหน้างานเนี่ยที่เขาทำร้ายจนตายเนี่ยพูดคุยถากถางเรื่องสั่งย้ายงานเขากับนายบรรจงคนที่เขาทำร้ายจนบาดเจ็บมาระยะหนึ่งแล้ว เมื่อคืนที่ก่อเหตุเนี่ยก็เลยตัดสินใจไปหาเพื่อไปเคลียร์นะครับ แต่มันก็เกิดเหตุการณ์บานปลายเกิดขึ้นถึงขั้นทำร้ายกันจนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ ตำรวจจับได้ก็นำตัวไปทำแผนครับ พร้อมกับแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมีโทษจำคุก สามถึงสิบห้า ปีเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังต่อศาล วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตร ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปจุดเกิดเหตุนะครับที่จังหวัดลพบุรีไปคุยกับนายบรรจงรปภ.ที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ ซึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นคนเข้าไปห้ามตอนที่ผู้ตายถูกผู้ต้องหาทำร้ายร่างกาย นายบรรจงบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคือสองทุ่มนะตอนนั้นออกเวรกันแล้ว เขากับนายสุนทรหัวหน้างานผู้ตายก็มานั่งดื่มกินกันแถวแถวจุดเนี่ยที่เป็นป้อมที่พักของรปภ.แถวแถวหมู่บ้านแถวนี้นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นจู่ๆนายมงคลเจ้าหน้าที่รปภรุ่นน้องก็เดินเข้ามาหาบอกว่าต้องการจะคุยคุยด้วยเรื่องที่ย้ายงานเขาไปประจำอีกจุดหนึ่งขณะนั้นตัวเขาเองก็เห็นท่าไม่ดีละเขาก็บอกนายมงคลว่ามีอะไรก็คุยกันดีๆนะ อยู่ดีๆนายมงคลก็ต่อยหน้าเขาจนเขาบาดเจ็บ ส่วนตัวเขาเนี่ยรู้แค่ว่านายมงคลถูกย้ายไปประจำอีกจุดหนึ่งเนื่องจากคนขาดทางต้นสังกัดและหัวหน้างานก็เลยสั่งนายมงคลให้ย้ายไปทำงานแทนชั่วคราวก่อน นายมงคลเองก็เพิ่งมาทำงานที่ใหม่ได้แค่สามวันก่อนจะมาขอเคลียร์ในวันเกิดเหตุ แล้วตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่าหัวหน้างานเนี่ยถูกต่อยจนเสียชีวิต เพราะเห็นนายมงคลอุ้มร่างของหัวหน้างานเข้าไปในป้อมก็เลยเข้าไปดูถึงเพิ่งรู้ว่าถูกทำร้ายจนเสียชีวิตไปแล้ว
เขาก็มาคุยกันข้างนอกผมอยู่ข้างในผมก็คุยกันเรื่องอะไรผมก็ไม่ทราบนะ
ค่ะ
แล้วก็ ลุงเขาก็เดินหนีไป
อืม
แล้วก็ นั่นผมไป
ค่ะ
ทั้งทั้งที่ไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้อะไรกันเลย
คือเขามากระชากคุณลุงไป
อืม แล้วก็
ดึงดึงไปหรือว่าเรียกให้ออกมาข้างนอก
อืม กับมึงมานี่มึงมานี่แล้วก็ เขาก็ต่อยก็บอกเขาว่า อืมมีอะไรก็คุยกัน แล้วก็ละผมไปเขาก็เดินตามมันไปผมก็หนีไปเลย
เคลียร์กันลงตัวไหมตอนนั้นที่คุณลุงเห็นน่ะ
อืม ก็ คงจะไม่ลงหรอกเพราะว่าแล้วทางนี้เขาเดินไปนู่น เดินไปหน้าออฟฟิศนู่น
ค่ะ
แล้วเขาไปทำร้ายกันตรงไหนไม่รู้ผมไปแอบอยู่นู่น ผมก็กลับเข้าป้อม กลับเข้าป้อมเห็นเขาอุ้มมาแล้วก็เขาก็ไปวาง
อุ้มมาวางตรงไหน
แค่ในป้อมนั่นแหละเรียกเขาแล้วก็เขาก็ไม่กระดุกกระดิก ผมก็เอามือไปอังจมูกปั๊บเอ้า เสียชีวิตแล้วนี่นา
หน้าตา
ค่ะ
ลุงบรรจงยังบวมปูดอยู่เลยนะ
อืม ใช
เขียวเล่ยคืออายุห้าสิบหกอ่าห้าสิบแปดแล้วไง
เออ
อ่าส่วนหัวหน้างานที่ชื่อนายสุนทรน่ะที่ถูกต่อยถูกทำร้ายกระทืบจนตายเนี่ยอายุ ห้าสิบหกอ่านายบรรจงเนี่ยอายุห้าสิบแปดนายมงคลกลิ่นจำปาผู้ต้องหาอายุสี่สิบแปด
ค่ะ
เนี่ยคือลุงแกก็แหมใช่ไหม
สู้แรงไม่ไหวไง
โดนต่อยไปทีหนึ่งก่อนก็เลยเดินหนีไปดีกว่าให้เขาเคลียร์กันเองปรากฏว่าเคลียร์กันที่ท่าไหนไม่รู้ ผู้ต้องหาอุ้มศพมาวางไว้ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งนายบรรจงบอกว่านายมงคลผู้ต้องหาเพิ่งมาเป็นรปภ.ที่เนี่ยนะฮะได้แค่ สามสี่ เดือนนะแล้วก็ถูกย้ายจุดได้สามวัน ทำงานด้วยกันมาเขาไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวกันนะสำหรับเขากับผู้ต้องหานะแต่ไม่รู้ว่านายมงคลกับนายสุนทรหัวหน้างานมีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือเปล่านะครับ ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้เดินทางไปที่วัดท่าชัยนะครับที่จังหวัดชัยนาทเป็นสถานที่จัดงานศพของผู้ตายนะครับก็ไปคุยกับนางสำราญบัววงขอมวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีแม่ของผู้เสียชีวิตเธอบอกว่าทันทีที่รู้ว่าลูกชายเสียชีวิตเพราะเหตุทะเลาะวิวาทถูกชดชกต่อยกันเนี่ยถูกชกต่อยจนตายเนี่ยแทบไม่อยากเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง เพราะที่ผ่านมาลูกชายไม่ใช่คนที่ชอบไปชกต่อยกับใคร ไม่คิดว่าลูกจะต้องถูกทำร้ายจนถึงขั้นเสียชีวิตแบบนี้ หลังจับผู้ต้องหาได้ทางภรรยาของผู้ต้องหาเดินทางมาแสดงความรับผิดชอบเรื่องชดใช้ค่าเสียหายให้แล้ว แต่เธอกับลูกสาวอีกสองคนและญาติยังไม่ได้ตกลงเจรจาด้วยเพราะอยากให้เสร็จสิ้นงานศพก่อน
ทางคู่กรณีมาคุยกับแม่ด้วย
จ้ะ
เขาคุยว่ายังไงบ้าง
เขาคุยมามามาเรื่องไอ้นี่นะไอ้เรื่องไอ้ว่าเขาก็บอกว่า มัน เขาเขาว่าหัวหน้าเขาให้ย้ายไปแล้วเขาเขาโกรธเขาเคืองอะไรก็ไม่รู้
จะชดจะชดใช้ยังไงหรือจะช่วยยังไงเขาพูดไหมตอบ
เขาก็เขาเขาก็พูดว่าก็อย่างเดี๋ยวก่อนปรึกษากันดูก่อนนะงั้น
อืม
เนี่ยเขาก็ ทางโน้นก็ไม่ค่อยจะมี
ทางญาติเชื่อไหมว่าพี่เขาเนี่ยถูก ถูกแค่เตะต่อยจริงหรือคิดว่าถูกทำร้ายด้วยอาวุธคิดยังไงบ้างทางญาติได้คุยกับคุณแม่
ดูในในในตู้ยามมันนะ มันหน้ามันเขียวอะ หน้ามันเขียวแล้วก็อีตรงเนี้ยมันมันตีไอ้ทัดดอกไม้เลยอะ
อืม
มันตีแล้วก็มันก็ลากเอาไปอยู่ในในในป้อมยามเห็นว่าโดนต่อยก่อนนะโดนต่อยน้ำถึงได้เขียวนะแล้วก็
อืม
ดูแล้วก็ลูกฉันมันเดินหนี
อืม
เดินหนีมันมันอีกคนนึงมันมันจะต่อยไอ้คนนั้นแล้วก็ลูกฉันมันเดินหนีไงล่ะ
อืม
มันก็นึกว่าจะไปหาอะไรมาตีมันละมั้ง
อืม
เลย มันก็ไปข้างหลังไอ้ลูกฉันก็มาเดินหินหลังให้นะ
อืม
มันก็ตีเลยตีมันก็ฟุบ ปุ๊บมันก็ลากมาไว้ที่ป้อมยามมันมีอาวุธนะ
หรอมีอาวุธเป็นอะไรตำรวจบอกไหม
อืม เขาบอกเป็นกระบองอะ
เป็นอะไรนะ
เป็นไอ้กระบองเป็นไม้ท่อนยังไงอ่ะ
คือทีแรกแม่เขาติดใจเรื่องของ
ค่ะ
ผลการชันสูตรศพกับที่เกิดเหตุไง
อืม
เพราะว่าดูจากสภาพศพของลูกเนี่ยเหมือนกับถูกของแข็งตีเข้าศีรษะนะ ผลชันสูตรของแพทย์เนี่ยระบุว่าลักษณะถูกของแข็งตีเข้าที่ศีรษะกระดูกคอแตกซี่โครงขวาหัก แต่จากการตรวจสอบของตำรวจเนี่ยไม่เจออาวุธในที่เกิดเหตุ
อืม
แต่ก็ในเมื่อจับผู้ต้องหาได้แล้วทางแม่ก็เลยบอกว่าก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ก็ไม่ติดใจสาเหตุอะไรละเอาเป็นว่าลูกก็ถูกทำร้ายจนตายแล้ว
อืม
ก็ขอให้ดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดกับผู้ต้องหาก็แล้วกัน
ค่ะ
อืม